สวัสดีครับพบกับเราสองคนอีกเช่นเคยกับผมบาสครับ
อาจารย์นิติกฤตย์ครับ
แน่นอนนะครับกับเลขพลิกชีวิต on tour ฮะพบกับเราสองคนได้เมื่อไหร่ ถ้าอยากรู้เรื่องของตัวเลขโทรศัพท์มือถือที่จะเปลี่ยนชีวิตคุณได้หรือไม่ต้องติดตามเลยนะครับ
ครับผม
วันนี้เราก็มาอยู่ย่านใจกลางชุมชนอีกเหมือนกันอาจารย์ไม่ว่าจะเป็นทางด้านของด้านหลังนี่จุฬาลงกรณ์นะครับด้านนี้คือตลาดสามย่านนะครับ เพราะว่าหัวข้อนี้น่าสนใจมากอาจารย์ใครที่ค้าขายอยู่ต้องดูเลยนะครับ กับหัวข้อใช้เบอร์ไหนแล้วการค้าขายจะรุ่งรวย ไม่ใช่รุ่งรวย
ร่ำรวยร่ำรวย
อาจารย์มีตัวเลขแนะนำไหมฮะ
ถ้าตัวเลขที่ทำให้ร่ำรวยนะครับผมคิดว่าร่ำรวยและมีเงินเยอะที่สุดเนี่ย
ครับ
ก็ไม่พ้นเลขนี้ ที่อยู่บนเสื้อเนี่ย
78
นะครับตัวเลข78จะให้ เงินก้อนใหญ่
ครับ
นะครับธุรกิจที่ใหญ่
โอ
แต่ถ้าสำหรับคนที่หาเช้ากินค่ำเนี่ย
้ ครับ
ก็ถือว่าเลข7แปลว่าขยัน
ครับ อุ้ยน่าสนใจอ่ะ
นะครับมารวมกันมันจะมีพลัง
ถ้าสมมติโทรศัพท์ผมขึ้นต้นด้วย 0878787878 นี่ผมจะรวยเลยไหมฮะ
มันทำให้มีเงินนะแต่มีผลคือว่าอันนี้ตัวอย่างดี
คือ ครับ
พอ8787เบิ้ลจะกลายเป็นคนที่เขาเรียกว่านักเลงมาก
ยังไงอาจารย์
อารมณ์มันจะแรง
โอ้โหอาจารย์
จะไม่ใช่งานพิธีกรแล้วจะกลายเป็นว่าเก็บค่าเช่าที่ เก็บค่าคุ้มครอง
แล้วยังไงมันจะรวยกว่าอาจารย์
ต้องบอกว่าเราต้องจัดตัวเลขให้เหมาะสม
ครับ
ถ้าเราจะใส่78เข้าไปเราดูบุคลิกเราดูอาชีพเรา
ครับ
เติมเข้าไปแต่น้อยอย่าไปใส่เยอะเพราะใส่เยอะแล้วเดี๋ยวมันจะมากเกิน
เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมได้ยินแค่ต้นรายการแบบนี้น่าสนใจแน่นอนด้วยนะครับเดี๋ยววันนี้เราจะไปหาเคสกันดีกว่าอาจารย์อยากได้เนี่ยเป็นแนวเคสไหนบ้างฮะ
ธุรกิจบริการค้าขายเจรจาได้หมดแหละครับ
ได้หมดเลยที่
อาชีพที่ติดต่อแล้วได้เงินน่ะ
โอ้โหหรือว่าบางทีใครที่เป็นลูกน้องอยู่และบางทีทำในงานเกี่ยวกับการค้าขายถ้าได้เบอร์ดีๆก็ช่วยเสริมให้เราดูเป็นคนที่มีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น
ต้องบอกว่าเจ้าของธุรกิจ
ครับ
ควรจะให้ลูกน้องมีเบอร์ที่พูดเก่ง จะทำให้ร้านนั้นขายดี
เอาแหละอยากรู้แล้วอาจารย์พร้อมไหมฮะ
ครับผมอะไรครับ
ไปเลยครับตามมาเลยครับ โอ้โหมีหนึ่งเพลงอีแก้วปิงกา อาจารย์เคยฟังปะไม่เคยโหอาจารย์สุดยอดเลย
ไม่เคย ผมไม่ทัน
ไม่เคยอาจารย์ขายยังไงครับพี่ เขาบอกขายเท่านี้แหละค่ะ มาละ10 บาทพี่มาด้านหน้าดีกว่าว่างไหมเอ่ย มาเชิญด้านหน้านิดนึงสวัสดีครับชื่อพี่อะไรเอ่ย พี่กุ้งเชิญเลยขายตรงนี้มากี่ปีแล้วเนี่ยนานยังตรงกลางเลยพี่ ยังไม่ค่อยนาน ย้ายที่บ่อยนี่รู้ไหมนี่ว่านี่คือรายการอะไรรู้ป่ะพี่
โมโน
ใกล้เคียงใกล้เคียงนี่คือรายการตัวเลขพลิกชีวิต วันนี้เราจะมาแบบว่าดูเลขโทรศัพท์มือถือมาช่วยสแกนพี่ดูว่าโทรศัพท์ของพี่เนี่ยดีหรือไม่ดีควรจะเปลี่ยนเบอร์ดีไหมเพราะว่าหัวข้อครั้งนี้ก็คือว่าใช้เบอร์ไหนแล้วค้าขายร่ำรวย ตอนนี้ที่ขายอยู่เนี่ยเป็นยังไงบ้าง
ก็พอได้อยู่นะคะ
พอได้อยู่กำไรวันหนึ่งตกเป็นหลักร้อยหรือหลักพัน
หลักพันค่ะ
หลักพันโอ้โหไม่ธรรมดาเลยนะ <laughs> ขายส้มตำ
เปลี่ยนอาชีพเปลี่ยนอาชีพ
เดือนหนึ่งก็คือมีตกเป็นหมื่นนะอะ
ค่ะ
โอ้โหมีอะไรบ้างที่เมนูร้านนี้
มีส้มตำกับไก่ย่างค่ะ
อร่อยไหมร้านนี้
อร่อยค่ะต้องลองชิมดู
อร่อยอร่อยทำไมไม่เก็บไว้กินเองอะครับ
อยากแบ่งอยากแบ่ง
<laughs> หลอกเล่นต้องแบ่
<laughs> ระวังนะเดี๋ยวเขาหยิบอุปกรณ์ฟาดเลย
ง อาจารย์เดี๋ยวอาจารย์จะแนะนำช่องทางนะครับก็คือมาดูกันดีกว่าว่าเบอร์โทรศัพท์มือถือใช้เป็นเบอร์อะไรโอเคนะ3ตัวหน้าเราไม่เอาเราเอา7ตัวหลัง โอเคครับ
ค่อยๆบอกก็ได้
มาครับค่อยๆบอกค่อยๆนึกครับ
เลขเนี่ยมันจะบ่งบอกว่าเป็นสไตล์เขาเรียกว่าสู้ชีวิตพลังตัวเลขจะเหมือนผู้ชาย
ครับ
พอพลังตัวเลขเหมือนผู้ชายเนี่ย ถ้าเรามีแฟนมีคู่แล้วแฟนเป็นเลขที่ไม่ขยันเท่าเราเราจะกลายเป็นหัวหน้าครอบครัวทันทีเพราะเลขมันเป็นเลขที่ต้องแบบใช้พลัง
ต้องถามว่าตอนนี้พี่กุ้งเป็นหัวหน้าครอบครัวเปล่า
มีค่ะมีแฟน
มีแฟนแล้วเป็นหัวหน้าครอบครัวด้วยไหมแบบว่า เป็นหลักในการหารายได้ไหม
ใค รเป็นหลักใครเป็นหลัก
หนูค่ะ
นี่ <laughs> ยังไงต่อ
ต้องบอกเบอร์แฟนได้ไหมเดี๋ยวผมจะเทียบให้ฟังว่ามันเป็นยังไงช่วยกันขายของหรือเปล่า
5454
5454เขาทำอาชีพอะไรอะเลขเขาสบายจังเลย
อ๋อเขาทำงานหนักเหมือนกันนะคะเขาทำงานก่อเกี่ยวกับพวกก่อสร้างค่ะ
ทำก่อสร้างโอเค
ก่อ
คืออย่างนี้ มันเป็นเลขกลุ่มเขาเรียกว่าสไตล์ธรรมะ สไตล์วิชาการเป็นคนแบบว่าไม่เดือดไม่ร้อนไม่เครียดไม่อะไรกับใครคือไม่วุ่นวาย
อืม
จะนิ่งๆสงบสงบแต่เราเป็นเลขที่ต้องแบบขยัน
ต้องสู้
คือเขาเรียกว่าพี่จะทะเยอทะยานแบบเดี๋ยวทำนู่นเดี๋ยวทำนี่นะเขาจะแบบเรื่อยๆยังไงก็ได้
อืม
เขาจะนิ่งกว่าอันนี้พอบทบาทเราจะค่อนข้างร้อนรนกว่าเราก็เลยจะกลายเป็นหลักในครอบครัวเพราะเราดิ้นรน
ครับ
มันมีตัวเลขขายดีอยู่ตัวหนึ่ง
ครับ
นะครับคือเลข23 23เนี่ยให้ผลคือ เสน่ห์แรงค้าขายดีนะครับแต่บังเอิญนะเบอร์มันมีเลขลำบากมากองอยู่ด้านหน้า
อืม อ๋อ
มันก็เลยกว่าจะมีเสน่ห์กว่าจะอะไรต้องแบบต่อสู้คือง่ายๆสมมติผมรู้จักตอนแรกผมก็จะไม่กล้าคุยด้วย
ครับ
เพราะเลขเริ่มต้นเนี่ยมันเป็นพลังแบบว่าเหมือนผู้ชายมันจะดูดุ
อืม
ง่ายๆว่าคนที่รู้จักเราเขาบอกเฮ้ยตอนแรกไม่กล้าคุยกับแกว่ะดุ
มีคนพูดงี้ไหม
ก็เป็นคนพูดอย่างนี้
ไม่มีคนบอกไหมว่าเรามันดูดุ
อ๋อใช่ใช่เหมือนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ยเหมือนดุดุ
แต่พอ2-3ตัวท้ายนั่นหมายถึงว่าถ้ามาใกล้ชิดสนิทเฮ้ยก็ไม่กินร้านอื่นแล้วกินร้านเนี้ย
นี่ก็ลูกค้าประจำก็มีเยอะไหมฮะ
เพราะจะถูกคอกัน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
มีเยอะเลยถ้าเปลี่ยนได้ก็จะทำให้ค้าขายร่ำรวยมากขึ้น
ต้องบอกว่าส่วนค้าขายดีมันมีแต่ส่วนที่ทำให้เราเหนื่อยต้องต่อสู้เนี่ย
ครับ อืม
เราเปลี่ยนออกไปเราจะสบายขึ้น
ครับ
เอาใส่แต่สิ่งดีๆครับเดี๋ยวให้แนวทาง
นี
นะครั่บแล้วเราจะเปลี่ยนเองได้
แล้วเราก็จะเฮงเฮงเลยรวยเลย
ตรงๆเลยคือตัวเลขไม่ดีใช่ไหมครับเปลี่ยนตัวเลขให้ดีแล้วตัวเลขไม่ให้มีรอยรั่วเหมือนเรือที่ต้องคอยอับปางไปเรื่อยๆ
ครับ
ให้เลขมันสมบูรณ์ทั้งหมดแล้วเราจะรู้สึกว่า ที่เราขายเนี่ยอาจจะขายดีขึ้น หรือไม่ก็ ปัญหาเรื่องการเงินลดลงแล้วเราจะสบายขึ้น อันนี้คือช่วยได้จริงๆ นะครับ แต่ต้องลองเปลี่ยนดูก็อย่าเพิ่งเชื่อจนกว่าจะพิสูจน์
ลองพิสูจน์เอง นี่สุดยอดมากเลยนะครับระหว่างที่เราสัมภาษณ์พี่กุ้งไปอาจารย์ครับด้านหลังไก่ก็ไหม้ไป4ไม้ แล้ววันนี้ขอบคุณมากนะครับขอให้รวยๆเฮงๆและมีโอกาสเปลี่ยนเบอร์ได้เปลี่ยนเลยนะครับขอบคุณด้วยนะครับ
ขอบคุณ